ชาวอะตอมดีใจสุด เนเน่พรนับพัน ประกาศมินิคอนเสิร์ตระเบิดความฟิน เดินทางกลับมาพักผ่อนและลุยงานที่ประเทศไทยพักใหญ่สำหรับสาวร่างเล็กมากความสามารถ เนเน่พรนับพัน พรเพ็ญพิพัฒน์ที่ล่าสุดพร้อมส่งความฟิน ระเบิดฟอร์มความปังกันแบบต่อเนื่อง เพราะ The ดี เอ็น เอ ที เอช ได้ประกาศมินิคอนเสิร์ตของเจ้าเน่แล้ว สิ้นสุดการรอคอยประกาศ Official มาแล้ว มาเปิดอ่านไดอารี่พระจันทร์เสี้ยวไปด้วยกัน ในเนเน่ First Mini Concert Diary de la Lune in Bangkok สองพันยี่สิบสาม มินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของเนเน่ เจิ้งไหนซิน สาวน้อยนักล่าฝัน ที่โด่งดังไกลถึงแดนมังกร วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่โชว์ ดี ซี Hall ซึ่งงานนี้จะเปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็น ดี ดอท คอม ราคาบัตรอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย สามพันแปดร้อย และ สองพันแปดร้อย บาท เหล่าอะตอมของเนเน่ก็ไม่พลาดพากันเฉลิมฉลองด้วยความดีใจ ผ่านแฮชแท็ก เนเน่ First Mini Concert in Bangkok และเนเน่จนติดเทรนด์ Twitter อันดับต้นๆ เอาเป็นว่าใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของ The ดี เอ็น เอ ที เอช